สวัสดีครับนักเรียนป สอง นะครับในวิชาคณิตศาสตร์ชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง การหาผลลัพธ์การบวกลบคูณหารระคนนะครับ นะครับทุกคนพร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้พร้อมๆกันนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนหาผลลัพธ์การบวกลบคูณหารระคนได้ สอง เพื่อให้นักเรียนสามารถสื่อสารและสื่อความหมายทางคณิตศาสตร์นะครับ นี่คือจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในชั่วโมงนี้นะครับ นะครับทุกคนไปดูตัวอย่างที่คุณครูทำให้นักเรียนดูนะครับ การหาผลลัพธ์การบวกลบคูณหารระคนนะครับ วงเล็บ สิบห้าบวกสิบสองคูณสองเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ต้องทำตรงไหนก่อนครับตรงนี้ ครับถูกต้องครับต้องทำในวงเล็บก่อน วงเล็บ สิบห้าบวกสิบสองเท่ากับ ยี่สิบเจ็ด คูณด้วยสองเท่ากับเท่าไหร่ครับ ยี่สิบเจ็ดคูณสองเท่ากับ ห้าสิบสี่ดังนั้น วงเล็บ สิบห้าบวกสิบสองคูณสองเท่ากับ ห้าสิบสี่นะครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ สิบเก้าบวกวงเล็บเจ็ดคูณเจ็ดเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมทำตรงไหนก่อนดีครับ เมื่อกี้ตัวอย่างเมื่อกี้วงเล็บอยู่ข้างหน้าตัวนี้วงเล็บอยู่ข้างหลังนักเรียนก็ต้องทำในวงเล็บก่อนครับถูกต้องครับ เพราะในประโยคสัญลักษณ์ถ้ามีวงเล็บนักเรียนต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนแล้วค่อยไปหาผลลัพธ์ตัวถัดไปนะครับ เจ็ดคูณเจ็ดเท่ากับสี่สิบเก้า สิบเก้าบวกสี่สิบเก้าเท่ากับ หกสิบแปดดังนั้นสิบเก้าบวกวงเล็บเจ็ดคูณเจ็ดเท่ากับหกสิบแปดนะครับนักเรียน ตัวอย่างต่อไปนะครับ วงเล็บเก้าคูณเจ็ดบวกสามสิบห้าเท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนักเรียนก็ต้องไปทำในวงเล็บก่อนถูกต้องครับ ในวงเล็บก็ได้เท่ากับ เก้าคูณเจ็ดเท่ากับหกสิบสามบวกสามสิบห้า หกสิบสามบวกสามสิบห้าได้เท่าไหร่ครับ เก้าสิบแปดดังนั้นวงเล็บเก้าคูณเจ็ดบวกสามสิบห้าเท่ากับหก เก้าสิบแปดนะครับ ครับตัวอย่างต่อไปนะครับ การหาผลลัพธ์การบวกลบคูณหารระคน สามสิบหกลบวงเล็บยี่สิบสี่หารหกเท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ต้องไปหาในวงเล็บก่อนในวงเล็บก็คือยี่สิบสี่หารหกเท่ากับสี่ ดังนั้นสามสิบหกลบด้วยสี่เท่ากับสามสิบสอง คำตอบที่ได้ก็คือ สามสิบหกลบวงเล็บยี่สิบสี่หารหกเท่ากับสามสิบสองนะครับ อย่างต่อไปนะครับ การหาผลลัพธ์การบวกลบคูณหารระคน โจทย์เขาให้มาแบบนี้ วงเล็บ ห้าสิบสี่ หาร หก ลบ เจ็ด เท่ากับ นักเรียนก็ต้องไปทำในวงเล็บก่อน ในวงเล็บก็คือ ห้าสิบสี่ หารด้วย หก เท่ากับ เก้า นักเรียนก็เก้ามาเขียนลบด้วย เจ็ด เก้า ลบ เจ็ด เหลือ สอง ดังนั้นวงเล็บ ห้าสิบสี่ หาร หก ลบ เจ็ด เท่ากับ สอง นะครับ นักเรียน ตัวอย่างต่อไปนะครับ แปดสิบเอ็ด หารวงเล็บ สิบแปด ลบ เก้า เท่ากับช่วงสี่เหลี่ยม ทำตรงไหนก่อนครับ ครับ ถูกต้องครับ ทำในวงเล็บก่อน สิบแปด ลบ เก้า เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ เก้า ถูกต้องครับ สิบแปด ลบ เก้า เท่ากับ เก้า แปดสิบเอ็ด หาร เก้า ก็เท่ากับ เก้า นะครับ ดังนั้น แปดสิบเอ็ด หารวงเล็บ สิบแปด ลบ เก้า เท่ากับ เก้า นะครับ สรุปนะครับ การหาผลลัพธ์การบวกลบคูณหารระคน ให้หาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน แล้วจึงหาผลลัพธ์สุดท้าย ที่คุณครูบอกแล้ว ไม่ว่าวงเล็บจะอยู่ข้างหน้าหรืออยู่ข้างหลัง นักเรียนต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน แล้วค่อยไปหาผลลัพธ์สุดท้ายอีกทีหนึ่งเพื่อจะได้คำตอบนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำใบงานนะครับ เพื่อทดสอบความเข้าใจนะครับ หาคำตอบ ห้าสิบเก้า บวกวงเล็บ สามสิบสอง ลบ สิบเจ็ด เท่ากับช่วงสี่เหลี่ยม นักเรียนก็ไปหาดูนะครับ ว่าคำตอบสุดท้ายได้เท่าไหร่นะครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ แปดสิบหก ลบวงเล็บ สี่สิบห้า บวก สามสิบหก เท่ากับช่วงสี่เหลี่ยม นักเรียนก็ไปหาดูได้เท่าไหร่นะครับ คำตอบสุดท้ายคืออะไรนะครับ ตอนนี้ก็หมดชั่วโมงแล้ว สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะครับ